สบายยิ่มแรงพี่น้องสบายยีมดสุขุสุคนเนาะมีบาอนอยู่ที่เมืองหนองบกมาดำหน้าม,มา,าเนี่มมหากาเนาะบัรยะกาทุกหน้ายำแรงลกกกาหากระเรนก้าคนก็ก็ดำหน้า บรรยากาศดีขนาดน่ะตะเวนกำลังสิตกดินสวัสดีครับสบายดีเนะาะพี่น้องสม ภาพบรรยากาศท้องนายน้ำแรงเนาะกำลังลก,กาลก,กาเมื่อน,นี้คนกล้าและก็ดำหน้าเนาะสวยมากพี่ขอบใจเด้อเนาะขอบใจหลายบรรยากาศท้องนายน้ำแรงบรรยากาศบ้านนอก ครับพลัดต้นกล้ากำลังเขียวงาม ัคทายพี่น้องยามแรงเนาะบรรยากาศในบ้านนองคองนาอยู่ไหนบ่าวสอนอยู่เมืองหนองบกตรงข้ามครับอำเภอท่านพนมจังหวัดนครพนม บรรยากาศยามแรงเนาะทงนางามพะนาดละต้นเข่ากำลังเขียวงามโรก,กาเมยียี้คนกล้าและะ้วกันผู้ยิงเป็นคนดำหน้าเนาะ ผลงางามขนาดนะอันนี้แม่น้ำฝนนะพี่น้องฝนตกดุน้ำก็เลยหลายปีนี้น้ำาหลายบมีสนรับรทานหรือว่าบมีคลองเมืองอาศัยน้ำฝน กลับมาจากจำปาศักดิ์ละวะโดยกลับมาแล้วเนาะกลับมาจะโดนแล้วคลิปจำปาศักดิ์กล้ชิ้หมดแล้วเนาะยังอีกคลิปคลิปคลิปหนึ่งเนาะมืออื่นบาสอนสป,ปอยคลิปแบงก์ปักเซ ต่ก็สิเดินซิมีคลิปเดินทางไปละครรวมวียงจันถา่ายติดตามภาพชมได้เนาะเว้าลือให้ฟังนี่บริวารภาษาลือสำเนียงลือโดนแล้วเนาะออกจากบ้านเกือบเศร้าวกว่าปีลว บางคำซาบกันอยากลืมนะแต่สลายกับว่าลืมหรอแต่ก็บ่ค่อยได้ว้าวนะลืมละบอบ่ได้ลืมเนาะแต่ว่าบอบ่สู้ได้ว้าวโดนๆเมื่อบ้านท่าน,นึง ยังบ่ลืมเนาะเราได้อยู่ภาษาลือสำเนียงลือก็ได้อยู่เนาะบางคำซับมันก็จจะคล้ายๆคือภาษาลาวแหะแต่มีบางคำซับที่มันแตกต่างกันเนาะคำซับภาษาลือเนาะตัวตัวท่อภาษาลาวมันจะเท่ากับตัวต่อตัวอย่างคือภาษาลาวืนทงหน้า ภาษาลือจะว่าตุงตุงหน้าเนาะแต่ว่าแบบนั้นออกสำเนียงแบบนี้คือคําว่าพ่อเนาะพอ่อภาษาลาวภาษาลือเขาจะใช้คำศัพท์ว่าปอเนาะอีพ่ออีปอประมาณนี้เนาะแต่ว่าแม่แม่ก็เริ่นว่าแม่ให้กัน สารืบางท้องชิ้นบางแขวงบางเมืองมันก็อยากอยากต่างกันน้อยนึงเล้วพระพระฤาษีบนน้านเบาซอนโมเมนต์เดี๋ยวนี้มันเขาเจ้าใส่ภาษาลาวหลายแล้วเนาะมันโมเมนออริจินอลแท้ๆแล้วเดี๋ยวนี้เป็นเป็นลื้อผสมลาวควาัพท์ส่วนลายจะใส่ภาษาลาวแล้วเ,เฉพา,า,านนะคนรุ่นใหม่ก็จะาเจ้าจ,จะใส่ภาษาลาวหลาย อากาศทงนายำแรงเราพี่น้องเนาะตอนโบได้ไลฟ์สดให้พี่น้องได้ครับส้มดอนแล้วเนาะวันนี้มาถักทายพ่อแม่พี่น้องลุงปาวอารเอฟซีวันนี้มาเห็ดหนาาที่ทางเมืองหนองบกเนาะม,มาบ้านพ่อเท่าบ้านพ่อเท่าหรือว่าบ้านเมียแหละเมืองหนองบกแขวงคําม่วนอยู่กงกันขามครับอำเภอท่านพนม จากวัดอาหารหนมนมประเทศไทยสัยาากท้ายสบายทุกคนเนาะว่าพี่น้องที่ขาวมาหบสมตอนนี้บรรยากาศยามแดงบรรยากาศดีขนาดเนาะอยู่กับธรรมศาสตร์บ้านนอกคลองนาน,งน,นาองคลงไฮคองนาแต่บมมีควายพี่น้องมีแต่รถไทยครับกับงัวเนาะ ฝนตกดีบอกครับฝนตกดีอยู่เนาะนี่มังน้ำน้ำมีทงนาเต็มเลยเนาะนี่แมนนน่น้ำฝนน้ำฝนยากไปเล่นน้ำเด้บาวสอนเนาะมาเด้เ,เนาะยินดีนตอนครับอยู่แขวงใดเนาะเนาะ มาเที่ยวได้เนาะมาเที่ยวแขวง,งข้าม่วนได้หรือว่าซิมารีนน้ำบาสอนก็ได้เนาะยินดีต้อนท,ทําปกติบาสอนจะอยู่เมืองทาแขกจะอยู่ทาแขก <c oughs> เพชรเวียดอยู่ทาแขกพุน่นเนาะแต่มื่อนี้มาเห็นหน้านะ <c oughs> บอมาทําคลิปที่ไทยบ้างละ่ะ อยากไปอยู่นะวางแผนมาอยู่ประเทศไทยไปไกลสุดคือฮอนครพนมเนาะการนั่นบม่ได้ไปใส่เพราะว่านครพนมม,มันไกลกับแข่งขม,มวนเนาะที่จะแข่งขม,มวนคนละฝากของเนาะตอนโควิดบวทันมากอะเคยไปอยู่เคยไปเที่ยวนครพนมอ่ามาเลาะไปเลาะอ,อาณาบุญาธาตุพนมไปตลอดเนาะ ไปเกือบคู่ปีฮอนบ้านเดปบาสศนบ้านใดน้อเนาะตอนนี้บาสศรอยู่เมืองหนองบกอย,ยูแยอออ่แถวบ้านดอนเขียวนี่ยี่แถวดอนเขียวเน้อหนองบกแถวบ้านดอนเขียวมาเห็นหนาเนาะี่บ้านพอเท่า <c oughs> บได้ถักทายทน้องอาดนเนาะเนาะไปเบ่งบรรยากาศทงนากบบทงนายำเรงต้นกาเนาะกำลังเขียวงาม <c oughs> ยู่แขวงสารวันโอ้สารวันสารวัน,าวนขายข้ามแรกใกล้หมัดพ้านาไส ม่อย่างคำขอนแพงสารวันปลักเาวนาไส้ปิงไก่น้าป่งลำวงสารวันอาราข่าวเมืองคงเนาะพาพิษแขวงสารวันนบาซอนกน็เคยไปเที่ยวมาหลายเทือแล้วเนาะแต่ว่ามักสารวันเนี่ยมักมักเมืองเรางาม,มเมืองเรางาม,มจะอุดมสมบูรณ์เนาะปลูกพืชพัก หมักไม้เหตุการกระสิกรรมก็ได้ผลดีเนะาะบ่าวซอนเคยไปเที่ยวเมืองเรางามไปเลาะตลาดสะออนหมักไม้อยู่เมืองเรางามหมักเงาะหมักส้มโอโดยเฉพาะเนาะหมักไม้ห <c oughs> มักไม้ธรรมชาติเขาต้ปลูกเองเนอะเป็นตาสะออนตลาดตลาดแรงเมืองเรางามนะเคยไปเลาะมาแล้วเนาะ สุดยอดเลยผัดไทยสบายทุกคนเนาะที่เขามาห้ามส้มตอนนี้ทาบรรยากาศทุ่ทงไหทุ่งนายามแรงต่อเว้นกับลังสิโตกดินเ okay, นาะโอเคเนาะพี่น้องน้องยวมาสอนพี่พอจบชิปไว้อ่าสามีก่อนเนาะอี่น้องเมืองบรรยากาศอ่าเล็กๆน้อยๆพอเข้าใจ ไอ้ายน้องเนาะลุงเปาดูว่าเอฟซีที่ขอมารับชมบ่าวสอดไลฟ์สดในตอนนี้เนาะสำหรับการไลฟ์สดเท่านี้เนาะขอจบคลิปเอาไว้สำหรับนี้ก่อนเนาะสบายดี